เมมามาตะเลโฮดีกว่าบาน
เออปัน ปันว่าไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ
ไหน
ชิมชิมดูดูกัดดู
เนาะ อามาก็ใจ
ไหนเทียบ เทียบกับหน้าแม่สิอันไหนใหญ่กว่ากัน
บ่ต้นยายบุญเก็บ
ไหน
อุ้ย
มาแหม่แล้วเก็บมาบักหลาย
ดูหน่อยมาดูใกล้ๆหน่อย
มากอกน้อยบักใหญ่เลยเบิง
แต่แล้วว่าเอามากะสิอยู่ในตู้เย็นกันไว้หลาย
หาย เลิศชนะเลิศจ้า
เอาไว้ใส่อะไร
เอาไปใส่ตำมะฮูนจ้า เอามาหาจะได้
หอม หอม นอกจากใส่ตำบักหุ่งทำอะไรอีกแม่บักกอก
ใส่ได้เหมือดหลายแนว
ใส่ลาบปลา ลาบปลาที่เสพไปเก่ง
ใส่ยังไงลาบปลาไม่เคยเห็นเขาใส่ดอก
ลาบปลาลาบเป็ดลาบไก่แซ่บเหมือด
โอ้ย
ใส่ลาบปลาใส่ลาบเป็ดลาบไก่แซ่บประกอบนะ
เสียงมาลูกไม่ได้ทอง
ไม่เห็นมีใครเขาใส่เลย
หายาก
มันมีหน้าเดียวเขาเลยไม่ได้ใส่
จะฟ้องไปกินเนี่ย
เอาก็เคยซื้อมากินมันไม่มีมะกอกใส่ในลาบอ่ะ
เขาก็บอกหน่วยมันให้เห็นเนาะ เขาก็ตั้งห้ามมันได้ให้
เลิศเลยเหรอ เลิศเลย
เลิศอุ้ยว่ากระตำตำใช้แบบกรอบให้ไม่แย่
เออ
ไม่แย่อ้ำได้บ้างอ่ะ
ก็เลยว่าโอ้ย
มากรอบหน่อย ฮะ
ไป
เขาเจ็บ
ไม่อ้ำมึงหันหลังแล้วอยู่บ้านเดียวกับอีบูด
เสียดายอัน
บ้านอีบูดมันเฮ็ดให้เฮานี่แหม อีบูดมันได้ผัวไม่แล้วว่าผัวมันลงร้านอาหารให้ว่าซั่น
ในปวดฝรั่ง
เออฝรั่งมันบ่เอามันว่าฝรั่งถูก
เจ๊ ใหญ่ไงดิ
เอาไม่ได้อ้ำว่าอีหลีได้บางหัน ว่าฝรั่งถูกเลยบ่เอาเนี่ยเอาผัวคนไทยคนไทยเลยไปลงทุนให้
แล้ว ปลาวาสนาเนาะ
อืม
มาแสดงหีมันดีเนาะ
เออ
อีบุตรนะ จ้า
เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอีกเออ
อืม คันมาลานน่ะคันมาเฮียนเฮาน่ะเก่ง
จากคนแล้ว เออ
จักเป็นหยังวุ่นวายมึงน่ะเป็นไปไปไป
เออ
นั่นน่ะด่ากัน
เออโทรศัพท์ตลอด
เออ
เออ
สายเข้าตลอด
มึงน่ะอ้อย
เออ
ยังเว้ากันดอกด่าให้กันจะมาแลนเป็นหลังบ้านจะมาแลนมาหน้าบ้าน
เออ
เอา
ให้ทั้งโทรศัพท์
เออ
อีบุตรนั่นบ่อยู่ซื่อๆ
เออไม่อยู่สุขเนอะ
ธุรกิจมันหลายหลาย
เออ
ถ้าแม่นถ้าแม่นเอามาเฮ็ดงานซอยนี่ก็สิด่ากันเบิดมือเบิดคำล่ะลูกค้าก็สิบ่มีความสุขเด้เนาะ
<laughs> ทำไมเป็นยังไงนะ
ฮะ
เป็นยังไง
ลูกค้าก็สิบ่มีความสุขนั่งกินเด้เพราะว่ามันหายให้กัน
อ๋อ
เงินหนึ่งกับผู้นั้นโทรมาผู้นี้ก็โทรมาญาติกันอีบุตรมันคนสวย
เออ
พูดแล้วก็จะอยากเห็นหน้าเลย
อืมอีบุตรมันคนสวยบัดนี้มันบ่อืดเห็นบ่แต่ฝรั่งมันก็เรียกได้เด้อมันบ่เอาเนาะอืม
เออเนาะ วาสนาอีหลี
มันมีมันมีผู้บ่าวลงทุนให้เนาะ
อืม
ซื้อบ้านให้บ้านก็มีคนสร้างให้พะนะรถเก๋งมีอำมาได้นี่
อืม
รถเก๋งก็มีคนซื้อให้ว้ายมาโพด
ไม่เอาคือเบาเบาหลายแต่
เอ้ามีอำก็มาอีหลีเด้อล่ะว่าหั่นแหมได้ยินทุกคนเด้อแหละ
ไม่ใช่เอาหรือไม่ใช่หอยนะ
นี่เอา
เอ้า มีอำอีหลีเด้อล่ะ
เออเออ
งานเขาเรามีแอม
ว้า
งานเขาบ่ได้ย้านดอกอยู่
เออ
<laughs>
ใกล้บ้านกันมีอำมาหาวีกันซุมื้อ
เออ
อืม
ว่าปานนั้นเนาะ
อืมพาดอีบุตรมันเคดีเนาะ
เป็นให้ อืม
หีมันดีเนาะอีบุตรน่ะเนาะ
อืม
บ้านทุ่งสว่างก็เกิดเมือง
คนเลือกได้ก็เลือกได้จริงๆเนาะ
เนาะคนเรียกบ่ได้เกาหีเกาแตกจังซี่
เกิดมาบ้านอะไรก่อน
ฮะ
วาสนา
วาสนาหี
<laughs> ก็ได้เว่าเพื่อนคนเลย
อิหยังก็
วูดเอ้ยวูดอะไร
อิหยังก็เขาว่าอันเป็นหยังจังเก่าแต่แนวเดียวเดียวติ
เกาอย่างอื่นไม่ได้
นี่แหละมันมีที่มาอย่างนี้แหละคือ
เออมันก็ปีที่ไปที่มาเนาะ
เออ